วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมไร่ชมสวนที่อำเภอพนมดงรักโอ้โหรู้สึกเลยว่าตื่นเต้นมากๆ ยกตัวอย่างเช่นหมอนทองต้นนี้ ทุกคนมัน 40 ต้นเลยนะ
40กว่าลูก
ไม่ใช่แสดงว่าฟังอยู่ 40 ลูกชดาไม่ใช่ 40 ต้น แต่ต้นเยอะมากๆเลย แล้วก็ยังมี พันธุ์ทุเรียนมูซัง
คิง
ต้องเรียกดีๆเพราะว่า หามากกับพันธุ์นี้ แต่ก็อร่อยมากๆเลย เอาความสุขความทรงจำมาฝากเพื่อนๆค่ะ ไปกินทุเรียนกันนะ ทุเรียนพันธุ์หมอนทองภูสวยมากดูสิ สังเกตดูโหใหญ่เบ้อเร่อเลย
โอ้โหหนอ
น่ากินน่าจะมีคนจองแล้วค่ะ
ผมจะนับ ผูกโบแดง
เพราะว่าผูกโบสีแดง ใช่ไหม จองด้วยคน
สวยมากเลย
สวย
กี่กิโล
สัมผัสนิดนึง หมอนทองคิมค่ะ อร่อยน่ารักกรอบเล็กจิ๋วแต่แจ๋วค่ะ